คนโก้เมื่อคืนจากเล่นคอนเสิร์ตเนาะดูเขานั่งกินข้าวสิทุกคน ความติดดินของเขาเขายังเหมือนเดิมเนาะ นึกถึงบรรยากาศเก่าๆที่เขานั่งกินข้าวเลิกงานเล่นคอนเสิร์ตเสร็จตี 1ตี 2นั่งกินข้าวกันอยู่หน้าเซเว่นปูเสื่อกินกัน หรือนั่งพื้นกินกันเลยอ่ะ นึกถึงบรรยากาศเก่าๆอย่างนั้น มันน่ารักดี มันเหมือนขาดใครสักคนเนาะขาดเหมือนขาดอีกคนนึงอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเห็นอีกคนนึงกี่ปีแล้วล่ะ นั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันล้อมวงกันอะ ตอนนี้เหลือ3คนอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ยังเหมือนเดิมแหละแต่ใดๆแล้ววันนี้นะทุกคนเอ็นดูพี่ยะพี่ยะคือแอคปั่น พี่ยะช่วยโปรโมทงานขายงานวันที่8ค่ะโพสต์ได้ดีมาก คือพี่ยะคือแอคปั่นตัวจริงพี่ยะกับพี่ป๊อปอ่ะคือแอคปั่นตัวจริงค่ะ มือชงอันดับหนึ่งพี่ FC ก็เข้าไปเม้นนะเนี่ย ถึงอะไรมันจะห่างเหินไปการทำงานมันทำให้ห่างเหินแต่ยังไงเขาก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมอ่ะ เข้าไปตอบคอมเมนต์เขาด้วยนะมี FC ว่าจะขังอย่างนั้นอย่างนี้จะแจ้งบอสจะบอกบอสพี่ยะเข้าไปตอบหมดค่ะพี่ยะบอกอย่าบอกเขาสิอะไรอย่างนี้ ความ number one พลขับเขานั่นน่ะแล้วใดๆเมื่อคืนคนโก้เขาก็โพสต์ว่าเขาจะทำ ช่องเกี่ยวกับรายการอาหารอะไรอย่างเงี้ยตั้งชื่อให้หน่อย ตั้งชื่อให้หน่อยว่าจะเป็นชื่ออะไรดีนะมีคนเข้าไป คอมเมนต์เยอะมากแล้วก็มีนักฟุตบอลเข้าไปคอมเมนต์ด้วยนะทุกคนแล้วไปๆเขาก็โพสต์ทำกับข้าวเลยค่ะสงสัยอยากเข้าร่วมด้วยกัน นักฟุตบอลก็ยังเข้าไปโพสต์เลยเข้าไปบอกว่าครัวตะวาน แสดงว่าเขาเห็นคุยกันตะวานคือไปไง น้องซอยตันเขาก็เดินทางแล้วนะทุกคน ก็น้องซอยตันก็เดินทางวันนี้น้องๆก็จะไปช่วยน้ำท่วมกับไปปลายไม่แน่ใจว่าคนโก้ไปหรือเปล่าน้องอาจจะติดงานหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าน้องเห็นน้องบอกว่าน้องไม่ได้ไป รอดูค่ะส่งกำลังใจให้น้องๆแล้วบุ๋มชอบความ number one คนโก้ไม่มีปฏิเสธปุ่มปฏิเสธพังคือ แฟนปายแฟนปายหล่อ ไม่ปฏิเสธจ้ะพังแล้ว
สวัสดีเช้าวันสดใสครับผมกำลังจะเดินทางไปหนองบัวลำพูวันนี้ขอบคุณของทุกๆชิ้นเลย จากพี่ฝนด้วย จาก ทีมมัมหมีโอ้โหหนักมาก แล้วก็อีกหลาย ๆ ทีม ร่วมบุญกับน้องนุกน้องปายทีมหมวยน้อยสายเหนือ แล้วก็น้องที่เราไปเจอ แล้วก็แม่กระท้อนขอบคุณมากๆนะครับอนุโมทนาบุญทุกคนเลย Let's go.
เขามาใส่
กินบ่อยปะ ลาเสือน้องมา กินบ่อยไหม
ไม่รู้ครับเดินเลยครับ
เข้าเลยค่ะ
จำได้
วันนี้บอกพ่อว่ามาหาผู้บ่าวของไปไฟ
เดิน
ไม่อยากงอนดิ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับเดินเลย
โดน
ครับ
ให้ปายด้วย
ได้เลย
บอกปายด้วยนะแฟนปายหล่อมาก
ไม่ถึงหรอกครับ ผมกินหมดก่อน
ไม่ให้ปายด้วย
ไม่ถึงผมกินหมดก่อน เชียงถ้วยอย่างไปจะไปยันถ้วยอย่าง เอามา
ค่าแรงค่าแรง
เฮ้ยแม่นอันนี้เขาฝากให้ไปดู
เออ
ให้ขวัญใจฉัตรภานะคะแล้วก็พี่ขอสามคำให้บัดดี้เธอหน่อย
เต้นสนุกไหม
เอานุกขอสองคำนุกเอาสองคำเดียวคำหนึ่งนะ เขาสวย
มาก
เออ